สวัสดีค่ะ วันนี้คุณครูฝนจะพาทำผ้าพันคอนะคะ ตัวนี้เป็นผ้าฝ้ายอัดผ้ากาวเรียบร้อยแล้วนะคะ ผ้าฝ้ายทอมือนะคะ ตัดผ้ายาว 76.5 นะคะ กว้าง 36 นะคะ ตัดเป็น 2 ผืนนะคะ ส่วนผืนเล็กนะคะ กว้าง 36 ยาว 20 ค่ะ เราจะนำผ้าทั้ง 3 ผืนมาเย็บต่อกันนะคะ โดยเอาผ้าผืนเล็กนะคะ ไว้ตรงกลางนะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วเราก็เอาเข็มหมุดกัดไว้ค่ะ เอาเข็มหมุดกัดไว้แล้วก็นำมาเย็บนะคะ เราจะเย็บเข้าไป1เซนติเมตรนะคะ เย็บเสร็จแล้วก็จะมีหน้าตาแบบนี้นะคะ ต่อจากนั้นเราก็เอาไปรีดนะคะ เอาไปรีดตะเข็บตรงที่เราเย็บนะคะ แบะตะเข็บนะคะ รีดเสร็จแล้วก็นำไปเย็บนะคะ เย็บซิกแซกเพื่อเก็บเส้นด้ายนะคะ เย็บทั้งหมด 4 แถวนะคะ ฝนใช้เบอร์ 7 นะคะ เย็บเสร็จแล้วก็จะมีหน้าตาแบบนี้นะคะ เมื่อเราพับทั้ง4ด้านเสร็จแล้วเราก็นำไปเย็บนะคะ อันนี้เราเย็บซิกแซกทั้ง4ด้านเสร็จแล้วนะคะ ก็จะมีหน้าตาแบบนี้นะคะเพื่อนๆนี่เย็บเรียบร้อยแล้วนะคะ แนะนำให้เพื่อนๆใช้ผ้าอัดกาวสีเดียวกันนะคะ จะได้สวยงามเนาะ อันนี้ผ้าอัดกาวครูฝนหมดนะคะ อันนี้ก็คือด้านนอกนะคะ ก็จะสวยงามนะคะ ลายสวยงามมาก ต่อไปเรามาใส่ผ้าลูกไม้ค่ะ ใส่ผ้าลูกไม้ก็ง่ายๆนะคะ ก็เอาลูกไม้มาวางอย่างนี้ แล้วก็เอาเข็มหมุดกัดไว้ค่ะ เราจะเย็บ2แถวนะคะ ข้างละ2แถวนะคะ เย็บธรรมดาค่ะ ใครที่ชอบแบบเรียบๆ ไม่ต้องใส่ผ้าลูกไม้ก็ได้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็จะมีหน้าตาแบบนี้นะคะ เย็บ2เส้นนะคะ เสร็จแล้วทั้ง2ด้านเลยค่ะ วิธีใช้ผ้าพันคอนะคะ เราก็เอาด้านในเข้าหากันแบบนี้นะคะ พับครึ่งเนาะ แล้วก็พับครึ่งอีก แล้วก็เอาไปพันคอได้เลยค่ะ แบบนี้ก็จะไม่เห็นด้านในแล้วค่ะ วันนี้เป็นคลิปสั้นๆนะคะ วิธีทำก็ง่ายมากนิดเดียวเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมจนจบนะคะ ฝากกดติดตามให้คุณครูฝนด้วยนะคะ เพื่อนๆก็ลองทำดูนะคะ สวยงามมาก ขอบคุณมากๆค่ะ